ก็สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของน้องตุ๊เช่นะครับผม เอ่อน้องเนี่ยเรียนอยู่ที่ที่ไหนนะเอ่อเพาะช่างนะครับผมมาดูงานปั้น
เพาะช่าง
องค์หลวงปู่ฤาษีนารายณ์นะครับผม นะครับน้องนะครับน้องที่ปั้นร่างองค์หลวงปู่ฤาษีนารายณ์นะครับร่างนี้เป็น เอ่อ อาจารย์ดินอาจารย์ดินวรรณครูเนี่ยศิษย์ของอาจารย์ต้นมีรัตน์เนี่ยนะครับ ได้ได้ขออนุญาตทาง ทางผมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับได้มาบอกกล่าวทางชมรมไว้ว่าขออนุญาตปั้นองค์หลวงปู่ ฤาษีนารายณ์นะครับ หน้าตักเท่าไหร่นะครับยี่สิบสี่นิ้ว
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกนิ้วนะครับเพื่อประดิษฐานไว้ที่ บ้านพนมกรบูชาครู จังหวัดนนทบุรีนะครับบ้านวันทาครู นี่นะครับ ก็ผมกำลังคุยกับน้องเรื่อง ปั้น ร่างของท่านอาจารย์แก้วจันทรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูงานงานชิ้นนี้กันก่อนนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะไปติดตาม น้องต่อที่ ที่เพาะช่างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยติดตามร่างนี้กันนะครับ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไป เอ่อเป็นไฟเบอร์กลาสถูกไหม
ใช่
แล้วก็ลงสีลงสีที่ที่โรงเรียน ใช่ไหมครับอืมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ได้ติดตามผลงานต่อ นะครับงานนี้ประมาณเสร็จเสร็จประมาณเท่าไหร่ประมาณเดือนไหน
อืม
คาดไว้
สิ้น ไม่เกินสิ้นปีเนี่ย
ไม่เกินสิ้นปีนี้
ใช่
เดี๋ยวพี่ได้ติดตามผมผลงานนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานต่อนะครับผมร่างร่างร่างองค์หลวงปู่ฤาษีนารายณ์ร่างนี้ นะครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับไว้เดี๋ยว ตามต่อ อี พี หน้านะครับ